เหี้ย
ว่าคือเราจะต้องหาที่ตีมันเว้ย
อ๋อ
โอเค mark ไว้ก่อนว่าตรงนี้ แล้วก็ฝั่งนี้อ่ะ โอเคฝั่งนี้ตรงนี้ได้ ทำ slab ต้องทำ slab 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 จริงๆต้องขุดไปล่างสุดเลยมึงเนี่ยโอ๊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 ย เฮ้ยกูเป็นค้างคาวนะทำไมเดินไม่ได้โอเคอุดน้ำแล้วเรียบร้อยคราวนี้ไอ้แก้มอยู่ไหนวะ เห็นกูปะ
มึงอยู่ไหนอะ
เอ้ยทำไมมันร้องวะมันเป็นไรอ่ะ
เอ๊ะยินเสียงนี่เหรอ เสียงแมงมุม
แมงมุมแถวไหนตายเนี่ย
ซบซาบซบซาบไปมาเลย
เออแถวไหนวะ
มึงอยู่ไหนอะ
นี่ อยู่ตรงกลางระหว่างสปอน โอ้เกือบไปว้าย
อ๋อข้างล่างสัตว์กูก็ไปยืนอยู่ข้างบน
ออกได้ปะวะไอ้เหี้ยออกได้เฉยเลยผิดแผนผิดแผน ผิดแผน ไอ้พวกเหี้ยนี่มันออกได้
<laughs> ก็เหลือรูเดียว
เดี๋ยวกันหรือว่ากูวางผิดที่ปะ เอาใหม่ เอาตรงนี้แทน สมมติกูวางตรงนี้อ่ะ ดูดิได้ไม่ได้ให้มันรู้ไป เหมือนจะไม่ได้ละ ไอ้เหี้ยกูเกลียดเหี้ยไปแย่ละกูจะบอกว่าทุกอย่างที่เราทำมาอาจจะสูญเปล่า
อะไร อืม
ไอ้อะมันเหมือนมุดได้อ่ะ โอ้โหมันมุดได้มันแย่ตรงที่ว่ามันมุดได้เนี่ยแหละ เรียบร้อยเรียบร้อยโดนมันเล่นแล้วไง โดนมันเล่นแล้วไงตาย โอ้ไม่ตาย นึกว่าตาย
กลับรูมึงไหมเออ ไม่กลับด้วยอีเวน
หาวิธีแก้ <laughs> ครับด้วย หาวิธีแก้กันกูจะแก้ทางมันยังไงดีวะจะแก้มันยังไงดีอ่ะมันรุดมันมุดมาได้ถ้ามันมุดมาได้อย่างนี้ยังไงดีวะถ้ามันมุดมาได้แป๊บนึงนะ กูพยายามนึกกัน ถ้ามันมุดมาได้กูทำอะไรผิดวะ
มีกูก็แขกด้วย
เกิดกูกำลังงงอยู่ว่ากูทำอะไรผิด
แหมเกมเฮียนี่
ผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่า
เออใช่ใช่ใช่มันมี
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
มันมีมันมี มันมันอยู่ใน มันจะมีบางอีเวนต์ มันจะมี
อ๋อหรือว่าต้องวางอันนี้แทนเดี๋ยวลองวางอันนี้แทนเผื่อมันผ่านไม่ได้อันนี้กูว่าน่าจะยิ่งผ่านได้เลย
เกมเฮีย
<laughs> ได้แล้วได้แล้วกูรู้แล้วทำไง
ไปดิ
นี่ไปดู ได้แล้วเว้ย วิธีแก้ทางเป็นไงเดี๋ยวไปทำเพิ่มกัน
กูหาประเทศที่เป็น กูว่ามันอาจจะ
คือเหี้ยวะ
เอ้าเหี้ยอูกันดานักขึ้นมันเลสิต
มันออกไม่ได้
เนี่ยแหละ <laughs>
สัตว์ หักปากกาเซียนนี่หว่าไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนะ
ดูโดนเว้ย
แก้มึงอุดให้หน่อยดิมาละได้ละเรียบร้อยหนึ่งอัน
โดน พี่เดี๋ยววะพี่
อย่างนี้ คือว่า
อ๋อตีทะลุได้เหรอ
กูก็ไม่รู้ว่าตีทะลุได้เปล่า มึงลองใช้คลื่นเสียงมึงดิ
ไอ้เหี้ย
ใช้คลื่นเสียงมึง
มันเร็วอ่ะใครเซอร์ไลท์ออสตินมึงหยุดคิดเยอะ กูบอกว่าเร็วก็เร็วกว่าหรอ
ได้ไหม ไม่มันจะไม่ต้องเปิดอะแต่ว่ายิงไปเลยอะได้ปะ
เร็ว
ได้ได้ได้
โอเคถ้าได้แสดงว่าได้ผล
ไม่ได้คิดไปเองมึงอะคิดไปเองไอ้เหี้ยมันเร็วก็ไคเซอร์ไลท์
อาจจะเป็น ความไม่สะดวกสบายเล็กน้อยแต่ว่าก็มีประโยชน์พอตัว โอเคผิด <laughs> ได้แล้วเว้ยแบบเริ่มต้น อาจจะไม่ดีนัก แต่น่าจะใช้ได้
เออ
โอเคแล้วระหว่างนี้มันก็ปั๊มเวลไปเดี๋ยวกูไปตักน้ำแบบ
หรือกูไปเล่นสวิตเซอร์แลนด์
เพราะว่ามันต้องเอาน้ำไล่พวกมันมาหาเรา
อ๋อ
มีดิเหี้ย
เพราะไม่งั้นมันจะเดินเพ่นพ่านอยู่แถวนี้ไม่เป็นหลักการ
อาการ
เป็นหลัก
ไอ้เหี้ย
สวิตมันอยู่ก่อนรวมอิตาลีอีกไอ้
การทางวิทยาศาสตร์
นโปเลียนต้องเข้าแล้ว
เหี้ย
<laughs> เกี่ยวเหี้ยกับเขาอะ <laughs> อ๋อไอ้เหี้ย
เออ
ไม่ใช่ไอ้สัตว์เลย
เฮ้ยตัวสูงว่ะเหี้ยเหี้ยนี่
แต่สมัยนโปเลียนเขาใช้ปืนกัน ไม่ได้เป็นเพราะเขตเหี้ยนั่นน่ะช่วงนั้นเขาใช้ปืน
สูง
อุ้ย
กันสวิตกูยังใช้หอกอยู่เลย
เอาจริงๆป่ะ
สวิตมันใช้กันทุกยุคทุกสมัย
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ประเทศเป็นภูเขาไง
อย่าเข้ามาในนี้
มีหอก
อย่าเข้า
อะไรวะ
โอ้ย
แปลก
โดนแมงมุมลุม โดนแมงมุมลุมตี
แล้วว่าตินไปเล่นใน
ไม่น่าเหมาะตรงนี้
ๆมึงเทน้ำใช่ไหมเนี่ยมันเลยมืด
ยังไม่เท
ไม่มึงไปเล่นของมึงไปเดี๋ยวกูเล่น
แล้วมันมืดได้วะชิบหายแล้วหลอนหมดแล้วเนี่ย
มึงแปลงร่างเป็นนโปเลียนไง
แล้วทำไมมันมืดวะ
ก็มึงไม่มี skill มองในความมืด
อ๋อเออว่ะเหี้ย
ใช่มันตาย
แต่กูบอกแล้วเดี๋ยวนี้เราเล่นแบทแมนกันจนหลอนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ใช้เวลขนาดเผลอๆเขาไม่มีโฟกัสด้วยไอ้เหี้ย
พูดถึงกูก็ต้องเปิดหน้าต่างแล้วก็ตีอย่างเดียวนะ นี่ปั๊มเลยเหี้ยปั๊มตัวเหี้ยอะไรก็ได้ ปั๊มไก่
เดี๋ยวดิ
ปั๊มไก่
ความยากระดับ
นอนไก่นะ
โอ้ ตักน้ำแบบ
เออนั่นแหละไอ้เหี้ยความยากระดับ
โอ้มันต้อง เชี่ยต้องเสี่ยงตายนิดหนึ่งว่ะ
มันมีแต่พันธิสาร
เหี้ยฝั่งนี้ไม่
เล็ก
ฮึบโอ้
ไม่ใช่หนอน
โอเค
มันไม่มีคำว่าซิบิเลียน
ไอ้ยฝั่งนี้คืออะไรฝั่งนี้ก็แมงมุมเหมือนกันเหรอ
ฮะ เอาก็ไอ้เหี้ยมึงกับกูก็มาพร้อมกันมันก็เป็นแมงมุมทั้งคู่แบบมีแสงมีแบบความเป็นแสงจริงๆอะไรเงี้ย
คอสตาริคอลไหม
และสุดท้ายก็จะวนไปหาตรงนู้นโอเคกูน่าจะคำนวณถูกถ้าไม่ผิดพลาดประการใด เดี๋ยวเปลี่ยนกันไม่เอาสแลบแล้วกูว่าอันนี้น่าจะใช้ได้กว่าแล้วถ้าใช้ skill ใส่มันนะ <laughs> <laughs> เนี่ยแหละ
เปิดหน้าต่าง
เออดูเหมือนว่ากูจะเจอกลไกแล้วอ่ะมันไม่น่าจะมาได้แล้วเพราะมันจะโดนบีบอยู่แค่ตรงนั้นเว้ย
เออน้ำมันเทมาลงตรงนี้
ใช่แล้วมันเทแล้วมันก็ไม่สามารถมาตรงนี้ได้ เอามึงลองตีมัน แย่ละไอ้เหี้ยกูว่าไม่ใช่ <laughs> พอเยอะไปก็ไม่ดี เออแต่มันก็ค่อยๆมานะก็ไม่ไอ้นี่นะก็ปิดไว้2อันเปิดไว้อันเดียว เอาลองดิมันจะมาได้ไหมเอาตี เออ เลเวลอ่ะ
มา
งั้นเดี๋ยวขุดตรงนี้ออกทำเป็นร่องน้ำเลย ขุดตรงนี้ออกเหมือนกันมึงได้เวลเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย
เวล6
จากเท่าไหร่
จาก0
โอเคก็ไวอยู่ใช้ได้ ส่วนฝั่งนี้ ต้องใช้อีกแล้วอ่ะ ตาแมงมุมมาไปทำอะไรยาพิษเออทำไมมันตายกันวะมันอ๋อตกที่สูงตาย อ้า อ่า อ่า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 โอ้โหยืนมองเพลินเลยนะมึงไอ้เหี้ยลองบ้างไหม เดี๋ยวมาให้
ไม่เป็นไรเพื่อน
สักถังหนึ่ง
เดี๋ยวกูไป
สัมผัส
รับประทานอาหาร
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวเจอกัน
กูออกเลยใช่ไหม สัตว์ที่เกิดมาอยู่นี่อีก
มันก็อยู่ที่เนี่ยแหละแต่มึงไปหาที่ยืนดีๆแล้วกัน โอ้โห โอ้โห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  หรือว่าไม่ได้ไม่พอดี
กูเลิฟ ซอง
แล้วเอาไว้งั้นแหละดีละ
เอาบิ๊ก
อ๋อเดี๋ยวนะ
แบล็ค ซอง
นึกออกแล้ว นึกออกแล้ว ไอ้เฮียนี่หลุดมาได้ไงเนี่ยไอ้แก้มลืมปิดประตู
กดสตาร์ทเลยนะ
อ๋อเดี๋ยวนะมันเป็นน้ำ
กูสตาร์ทเลยนะ กูสตาร์ทเลยนะ
โอ้ย
เอาเนมจะเลือกเลยระหว่าง
โอ้ โอ้โอ้ ฮ่า
ลองไว้
แย่แล้ว